เอาแบบจริงจังเลยนะ
จริงจังเลยค่ะ
เพราะเผื่อว่าจะได้เกี่ยวกับบ้านบ้างวันนี้
เมื่อกี้เพราะว่าอะไรเมื่อกี้คุณตั้มบอกว่าคุณตั้มโสด
ครับผม
อ่า สาวๆเลยบอกว่าอยากรู้เหลือเกินนะสเปคเนี่ยเป็นอย่างไรเผื่อเผื่อว่าแบบมีแฟนคลับคนไหนโดนตาโดนใจบ้าง
อืม ต้องบอกเลยว่าหน้าตาก็สำคัญใครใครบอกว่าผมไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาผมว่าโกหก
ค่ะ อ่ะถูก
ก่อนก่อนคุณจะเข้าไปค้นจิตใจถามจริงคุณไม่มองหน้าก่อนเหรอครับผม ต้องมีนิดนึงไม่ไม่ไม่ต้องสวยมากไม่ต้องหล่อมากโอ้ยไม่ต้องหล่อไม่เกี่ยวดิผมผู้ชายเลยนะ ไม่หล่อไม่เกี่ยว เอาไม่ ไม่ต้องสวยมาก แล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่เกินไป
ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นผู้หญิงแบบสวยจากข้างในสวยธรรมชาติถามว่าดูแลตัวเองไหมก็ดูแลตัวเองบ้างอ่าทาแป้งอะไรนิดนึงได้แต่อย่ามาจัดเกินเพราะว่า <laughs> จะแต่งหน้าจัดเกินทุกวันเราก็ไม่ไหวครับผม
แบบนี้แฟนคลับทุกท่านนี่น่าจะผ่านหมดเลยนะคะ
ผ่านครับผมแฟนคลับผมสวยข้างในครับ
ใช่ไหมคะ
สวยข้างในครับผมข้างนอกไม่เคยเห็นออกมาเห็นที่อยู่ข้างใน
แบบนี้ต้องไปแอบดูกันที่บ้านหรือเปล่าเนี่ยสวยข้างในนะคะใช่ไหม
เออ ครับ
โอเคสเปคสาวผ่านไปนะคะเรามาถามถึงผลงานกันบ้างดีกว่าค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างคะ
ครับ ครับตอนนี้ก็มีอัลบั้มกำลังจะวางครับวันที่สามธันวาคมนี้ครับผมซึ่งในอัลบั้มนี้ก็จะได้เห็นความหลากหลายว่าไอ้ผู้ชายลักษณะนิสัยแบบนี้เวลาเศร้าเวลาเหงาเวลาแบบหลายๆมุมในชีวิตเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นยังไงซึ่งแต่ละเพลงก็จะมีแตกต่างไปเหงาเศร้าสนุกสนานกวนโอ้ยอะไรก็มีหมดนะผมอยากให้ลองติดตามกันแล้วก็ในต้นปีก็คงจะมีผลงานทางด้าน การแสดงออกมา ให้แฟนๆได้ลุ้นกันว่ามันคืออะไรนะครับผม
ขอบคุณค่ะสำหรับนะคะไหนๆก็มาในงาน Beauty Beauty แบบนี้ทั้งทีแล้วนะคะให้คุณตั้มฝากนะคะ เชิญชวนหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับแฟนคลับที่อยู่บนชั้นสี่ชั้นสามเนี่ยยังไม่ลงมาเลยนะคะฝากเชิญชวนหน่อยให้เขามาร่วมในงาน
ครับ
The Ultimate Beauty Solution เพราะว่าเขามีแบรนด์ดังนะคะเรียกว่ารวมมาเลยห้าสิบกว่าแบรนด์ดังค่ะ
ครับก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมก็